เออหนูช่วยเก็บกุญแจบ้านให้ลุงหน่อยสิ
มาลงมาเก๊
มาลุงมาอุ้งเมียงปะ
นี่ค่ะกุญแจของลุง
เออหนูช่วยอะไรลุงหน่อยได้ไหม
อะไรเหรอคะ
หนูช่วยเปิดประตูให้ลุงทีเพราะว่ามือลุงอะสั่นเปิดไม่ได้
อ่าได้ค่ะเรื่องแค่นี้สบายมาก
จะทำอะไรครับ เฮ้ย
ว้ายนี่คุณจับก้นฉันเหรอ
เออ คุณจะบ้าเลยครับผมเป็นเจ้าหน้าที่นะครับผมจะไปทำอย่างนั้นได้ไง
ก็เจ้าหน้าที่นี่แหละที่น่ากลัว
ไอ้ลุงคนนี้ต่างหากแหละครับที่จับก้นคุณอะ
ไม่จริงอะลุงก็เป็นคนดีจริงไหมคะลุง
จริง จริงนะลุงเป็นคนดีร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าคุณไม่เชื่อเนี่ย คุณดูกล้องบ้านหลังนี้ไหมล่ะครับ
เออ เออคุณเจ้าหน้าที่ลุงอะตัวสั่นมือสั่นมืออาจจะหลงไปโดนอะ
ตบนะมึงไอ้แก่
นี่มาด่าลุงแบบนี้ได้ไง เข้าบ้านกันเถอะค่ะเดี๋ยวฉันพาไป
ไอ้เราก็อุตส่าห์ช่วย กูมาเป็นตำรวจทำไมวะเนี่ย โอ้ ยังเด็กอยู่เลย มีเงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ
ถึงแล้วค่ะงั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
เออเดี๋ยวก่อนหนูพอดีลุงหิวน้ำหนูช่วยไปหยิบน้ำในครัวมาให้ลุงหน่อยสิ
นี่ลุงจงใจล่อฉันเข้ามาในบ้านใช่ไหมเนี่ย
ลุงจะทำแบบนั้นเพื่ออะไร
อืมงั้นก็แล้วไป
ไอ้แก่นี่มันหลอกเด็กเหรอวะ
ทำไมมั่งมันขยับไหลวะ เฮ้อ คงไม่มีอะไรหรอกว่าคงคิดมากไปเองอ่ะ
น้ำมาแล้วค่ะ อ่ะนี่ค่ะ ฉันออกไปได้แล้วใช่ไหมคะ
ยังจ้ะเดี๋ยวหนูช่วยหยิบกระเป๋าตังค์ให้ลุงหน่อยสิ
ได้ค่ะ อ่ะนี่ค่ะ มีอะไรอีกหรือเปล่าคะ พอดีฉันมีธุระต่อ
งั้นหนูดื่มน้ำนี่ให้ชื่นใจก่อนสิ
อ๋อ ได้สิคะ ฉันหิวน้ำอยู่พอดี
ผมมาช่วยคนแล้วครับ คุณผู้หญิง แกเสร็จฉันแน่ ไอ้โจรแก่หัวงอก นี่อาจหลอกผู้หญิงเข้าบ้าน
นี่มันหมายความว่ายังไงอะคะ
ก็ไอ้เจ้าหัวล้านคนนี้เนี่ย คิดจะลวนลามคุณตั้งแต่หน้าบ้านแล้วครับ มันพาคุณเข้ามาก็เพราะ
โอ้ย นี่มึงอยู่สอนอไหนวะโคตรโง่เลยวะฉันน่ะจะมาจับโจรแต่แก ดันทำเสียแผนซะได้
ใครกันโจร แกน่ะโจร ผู้กองทำไมไม่ตอบข้อความผมวะ
เอ้าจ้า
ฮะ ผู้กองกบเหรอ
ก็เออสิวะ ฉันน่ะมาจับอีโจรผู้หญิงคนนี้ที่มันขโมยเงินแกไป
ฉัน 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 ฉันคือมาลามาอุงเมี่ยงซอยปอยปลาปลา
ไม่ต้องมาเนียนมารุงมาลิงอะไรเลยไปเลยอีนังตัวดี ไปเลย